ทำอะไรกันคะ
อ๋อ ดู TikTok อยู่ค่ะ
แม่อยากกินส้มตำอะค่ะ ตำส้มตำกัน
ส้มตำ โอเคค่ะ ไปทำกัน ตอนนี้นะคะก็เตรียมเครื่องครบแล้วใส่ผงชูรสตำพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปหนูก็จะมาใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลา8เหยาะนะ
อันนี้เป็นสูตรเหรอคะ หรือว่าใส่ตามความรู้สึก
ใส่ตามความรู้สึกค่ะ
คิดว่าต้องอร่อยแน่ๆใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอชิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปใส่น้ำปลาร้าบ้านนี้นะคะ จะใช้ของเชฟไพฑูรย์เลย
โน tie-in สินค้าไปอีก
ใช่
อันนี้คือครัวบ้านนอกของเรานะคะ
ใช่ค่ะ แต่หนูอยู่แบบนี้หนูก็มีความสุขของหนู
เหรอคะ
ถึงหนูจะไม่ได้อยู่บ้านหลังสวยๆเหมือนคนอื่นเขา ต่อไปนี้นะคะ ก็หั่นมะเขือเทศค่ะ
ระวังมือนะคะ
ค่ะ นี่นะคะ ใส่ทั้งหมด4ลูก
เอ้าพี่อ้วนไปไหนแล้วเนี่ย
ลูกนี้มันเสียแล้วเอาทิ้งนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ หั่นมะนาวค่ะ
ระวังมือค่ะ
เอาซีกเดียวพอค่ะ นี่นะคะ บีบลงไปเลย ต่อไปนะคะก็จะคนให้เข้ากันค่ะ
หรือยัวๆนั่นเอง
ค่ะ แต่หนูไม่อยากพูด มันไม่น่ารักดี คนให้เข้ากัน ตำให้แหลกเลย ต่อไปนะคะก็ใส่เส้นค่ะ แต่ว่าเราจะใส่อันนี้ด้วยนะ แต่ว่าหนูจะไปล้างก่อน
ค่ะ พอแล้วค่ะ อย่าเยอะเกิน
ไปล้างเส้นข้าวปุ้นกัน ตามมาเลย ตอนนี้นะคะก็ล้างเส้นข้าวปุ้นเสร็จแล้ว ใส่ลงไปด้วยกันเลยค่ะ หนูจะไม่ใช้สากกระเบือแล้วนะคะ แต่ว่าหนูจะใช้ทัพพีแทน
สากกระเบือเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพื่อนหนูเขาบอกให้หนูเรียกคำว่าสากกระเบือ
<laughs>
ก็คนให้เข้ากัน
เอาชิม ได้ยังคะ
ตอนนี้นะคะส้มตำก็เสร็จแล้วหนูจะมาชิมกันนะคะ อร่อยแล้วค่ะ
พี่อ้วนมาชิมให้หน่อยเร็ว
อร่อยแล้วค่ะ ต่อไปพี่กรณ์จะมาชิมนะคะ มาดูกันนะคะว่าพี่กรณ์จะพูดยังไง ไปไหนแล้วนะตอนนี้
แล่นเมียบ้านมึงหันไปหยัง
<laughs>
สงสัยจะกลับบ้านแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะโอเค อร่อยแล้วก็
กินเด้อ
กินกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
นี่นะคะ หน้าตาส้มตำของนาง เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ